สวัสดีครับทุกคน
ค่ะทุกคน
วันนี้ภารกิจของ Kiddee
ป๊าอยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้ว
ต้องวอร์มร่างกายก่อน ต้องวอร์มร่างกายก่อน ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรอันนี้นำตัวก่อน ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้อง Kiddee ครับ
น้อง Kiddee นะครับ อยู่อนุบาลอะไรครับ
อนุบาล1/6
วันนี้จะมาทำภารกิจที่ 2ใช่ไหมครับ ใช่ไหมแต่ก่อนอื่นเราต้องทำการอบอุ่นร่างกายก่อนนะครับ ท่าแรกท่าไงจำได้ไหมนะครับท่าแรกทำไงลองสะบัดขา หนึ่งนับ1 ถึง 20 2 3 4 5ที่ดูด้วย6 7 8 9 10ต่อไปท่าที่ 2นะครับ เราจะทำการบริหารกล้ามเนื้อตรงบริเวณนี้ด้วยการย่อนะครับ แล้วก็ยืนขึ้น 1
สาม
2 3 4 ยืนขาด้วยก็ได้ 6
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
7 8
ไม่ใช่
9 10ทำไม10เร็วจังท่าที่ 3นะครับ เราจะเป็นกระโดดแยกเท้านะครับทำ10 ครั้งนะครับพร้อมกัน 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปจะเป็นท่าที่ 4นะครับ ก็คือวิ่งอยู่กับที่นะครับมาพร้อมกันเอาขาขึ้นสูงๆนะครับเนี้ย 1 2วิ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตอนนี้เราวอร์มร่างกายเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการยืดกล้ามเนื้อยืดกล้ามเนื้อแล้วก็หมุนทางซ้าย 1
สอ
2 ทำเอามือขึ้นข้างบนด้วย
ง สอง
2
สาม
3 ทำเอง
สี่ห้าหก
6
เจ็ด
7 8
เก้าสิบ
9 10โอเคต่อไปเป็นการยืดกล้ามเนื้อบริเวณหลังนะครับเอามือไขว้ข้างหลังหันให้เพื่อนๆดูข้างหลังแล้วก็เอามือสูง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเดี๋ยวที่เอาขาดูขานะเอามือแตะที่ขานะครับ
เก้า
1สลับไปที่ขวากลางเท้ากลางเท้า 2 3 4 5 6 7 8
ก็10
9 10โอเคต่อไปนะครับก็จะเป็นท่ายืนขาเดียวนะครับมานี่ยืนขาเดียวยืนขาเดียวก่อน
20แล้ว มันยืนไม่ได้
ป้าเขาจับตรงนี้
โอเคครับ
ยกมือนะ ป้าจับไว้ เดี๋ยวเราละ1 2 3 4 5อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
ห
6
ก
7
เจ็ด
8 9 10โอเค
9 ได้
ท่าต่อไปนะครับเราจะยืดขามาข้างหน้าแล้วก็เราจะเอาขามานี้ทำนะครับ1 2 3 1
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
3 8 9 10 เปลี่ยนขามาอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
1 2 3 4 5 7 8 9 10
อุ้ยเร็วจัง
ป๊าป๊าก็ทำใหม่สิต้องยืดขาใหม่
อ้าว อันนี้
ยืดนะ
1 2 3
2 3 4 5 7 8 9 10
1
2 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นี่นะ
ต่อไปเป็นภารกิจของวันนี้นะคะ
โอเคภารกิจของวันนี้ก็คือการเลี้ยงลูกบอล นะครับแล้ว
เลี้ยงบอลเลี้ยงลูกบอล
เลี้ยงลูกบอลก็คือแบบนี้ Kiddee จับสองมือกับป๊าก่อนนะครับแล้วก็กางขาออกนิดนึงกางขาออกนิดนึงย่อเข่านิดนึง ย่อเข่าลงแล้วก็ปล่อยนะครับ นี่ไง โอเคนะ เห็นไหม โอเคนะลองทำดูสิ เห็นไหมออก นะครับปล่อยลงฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสูงเกินไปสูงเกินไป โอ้ยเนี่ยเร็ว ฮึบเห็นไหม
ไว้เดี๋ยวพ่อ ทุกคนจะไหวเดี๋ยวพ่อนะ
โอ้ยเห็นไหม เห็นไหม โอเคเลี้ยงลูกบอล โอ้โหเห็นไหมไม่ต้องกลัวลูก ทำดูติดต่อกันหลายครั้ง ย่อเข่า ย่อเข่า เห็นไหมเก่งแล้วเห็นไหมล่ะได้แล้ว เห็นไหม ทำได้ทำได้ละ โอ้โหเก่งมาก โอ้โห มาปล่อยให้แล้วลูกมันเด้งนะ โอเคโอเคได้ได้แต่ถ้าเรายืดตัว ไม่ยืดตัวไม่ ยืดสูงสูง
3 4
ยืดแขนขึ้น
5 6 7 8 9 10
อุ้ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Kiddee EP 9ด้วยนะคะ
มีคำถามไหมครับ
คนที่ ยืนขาเดียวไม่ได้ถ้ารู้แล้วกดเมนเลยนะคะบ๊ายบาย
ต่อไป
เอาทำไมเริ่มสนุกแล้วอ่ะ
ใช่ถูกใช่ไหม
ไม่อยากเข้าบ้านเลยอยากเล่นไม่ Kiddee ไม่อยากเล่นเบเบ้แล้วมันแค่ดึงไป Kiddee อยากเล่นอันนี้มากกว่า
ใช่
Kiddee ไม่อยากเล่นเบเบ้
พี่ยืน